อาร์เซนอลครับต้านความร้อนแรงของผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่ไหวครับโดนไวตั้งแต่ 4 นาทีแรกจากอุสมันเดมเบเล่ครับก็ทำให้เปิดบ้านพ่ายแพ้ไปก่อนที่0-1ครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหน้าช่องด้วยแล้วกันครับส่วนพี่น้องในบ้านเขียวของพวกเราซิกเนเจอร์หลักตัว VIP อย่างสปาร์ตักมอสโกครับก็จบไปที่2-1สดชื่นกันไปอีกแล้วครับยินดีกับพี่น้องในบ้านเขียวด้วยแล้วกันครับซิกเนเจอร์หลักตัวเน้นตัว V ชุดโครงการสวยๆผมจะคัดสรรวางให้ในโน้ตกลุ่มทุกวันทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยส่วนแอปแดงแอปฟ้าครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมวันนี้จัดงานแก้ให้แบบจุกๆหน่อยแล้วกันครับหนึ่งคู่ที่เราหยิบยกมาฝากกันก็ยังคงอยู่ในศึกฟุตบอล UCL รอบ 4 ทีมสุดท้ายครับวันนี้บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานบาร์เซโลนาเองครับนัดล่าสุดของพวกเขาเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมาครับในศึกฟุตบอลโคปาเดเลถ้วยของประเทศสเปนครับพวกเขาก็ชิงกับเรอัลมาดริดเอาชนะมาได้ที่3-2ครับแต่ถ้าว่ากว่าที่พวกเขาจะชนะได้ต้องลุ้นถึง 120 นาทีเลยก็มีความเหนื่อยล้าอยู่พอสมควรครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานนัดล่าสุดแพ้มาก็จริงครับแต่พวกเขาเนี่ยมีการ rotation ครับพักนักเตะเพื่อที่จะบินมาประเทศสเปนเพื่อที่จะเจอกับบาร์เซโลนาในวันนี้โดยเฉพาะครับแต่ยังไงก็ตามด้วยความที่บาร์เซโลนาได้เล่นในบ้านครับสภาพความพร้อมตัวนักเตะก็น่าจะอยู่ในไม่มีปัญหาตัวเล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนครับตัวหลักๆอยู่กันครบเลยเฟมินโลเปสเปดรีรวมไปถึงรามินยาเมาและก็ลาฟินยาวันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับวันนี้ก็สื่อต่างประเทศก็ยังคงยกมาให้บาร์เซโลนาครับดูดีกว่าที่ 1 ช่วงตัวเลยก็ว่าได้โหก็เป็นแฮนดิแคปที่เยอะอยู่พอสมควรครับแต่ยังไงก็ตามอินเตอร์มิลานก็ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้วอย่างที่พวกเรารู้กันครับพวกเขาคือทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดใน UCL ในฤดูกาลนี้ครับวันนี้ 1 ช่วงตัวครับวันนี้มองกันไปที่อินเตอร์มิลานไม่เจ้าก็เจ๊ยครับวันนี้เชื่อว่าอินเตอร์มิลานเกมรับและโต้ของพวกเขาครับจะบุกมายันเสมอบาร์เซโลนาได้เผลอๆมีเซอร์ไพรส์บุกมาชนะได้ก่อนเลยครับเนื่องจากสภาพความพร้อมของพวกเขามันสดกว่านั่นเองครับวันนี้มองกันไปที่งูใหญ่อินเตอร์มิลานก็แล้วกันครับหรือใครอยากได้ซิกเนเจอร์หลัก VIP อย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยแอปแดงแอปฟ้าครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านสวัสดีครับ